เปิดตำนานอาถรรพ์เมืองบาดาลโบราณ ทะเลสองห้อง ทะเลสองห้อง กลายเป็นที่พูดถึงกันอีกครั้ง หลังจากที่ครูสอนดำน้ำชาวไทยเสียชีวิต หลังจากการลงไปดำน้ำในระยะเวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง จนทำให้ชาวบ้านเล่าถึงตำนานอาถรรพ์เมืองบาดาลโบราณนี้ และในอีกมุมของแพทย์ และผู้เชี่ยวชาญ ก็ได้ให้ความคิดเห็นทางวิทยาศาสตร์ จะเป็นอย่างไรบ้าง ไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยครับ ทะเลสองห้องคืออะไร อยู่ที่ไหน ทะเลสองห้องเป็นแหล่งดำน้ำลึก เป็นปล่องภูเขาไฟเมื่อหลายล้านปีที่แล้ว ทะเลสองห้อง ตั้งอยู่ในตำบลกรุงหยัน อำเภอทุ่งใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียง นักดำน้ำต่างชาติหลายคนให้การยอมรับว่า เป็นแหล่งดำน้ำที่มหัศจรรย์ มีสิ่งมีชีวิตมากมาย และยังเป็นถ้ำใต้น้ำที่มีความลึกที่ยังไม่มีใครดำไปจนถึงก้นถ้ำได้ ติดเป็นแหล่งดำน้ำต้นๆของเอเชีย จากที่เคยมีการสำรวจจากบ่อภูเขาไฟนี้ จะมีทั้งหมดสองบ่อ บ่อแรกกว้างราวๆยี่สิบไร่ อีกบ่อกว้างสิบไร่ และหากลงไปใต้น้ำนั้น จะมีความกว้างและลึกมากมายเลยทีเดียว ตำนานอาถรรพ์เมืองโบราณ ชาวบ้านในพื้นที่กล่าวว่า ทะเลสองห้องนั้น มีตำนานเรื่องราวตั้งแต่โบราณว่า ทะเลสองห้อง ลึกไม่รู้ที่สิ้นสุด เชื่อว่าเป็นเมืองบาดาลเก่า เป็นที่อาศัยของพญานาค ผู้ใดที่คิดจะดำลงไป จนถึงพระราชวังของเจ้าเมืองพญานาค จะถูกจับตัวลงไปทำโทษให้หมด จนไม่มีโอกาสกลับขึ้นมาสู่โลกมนุษย์ หรือมีโอกาสจะกลับมาสู่ผิวน้ำอีก ชาวบ้านในพื้นที่เรียกพญานาคว่า ทวดเลสองห้อง หนึ่งในข่าวเมื่อก่อน มีคนทรงทำพิธีไสยศาสตร์ เพื่อให้ผู้คนเคารพ การแสดงความนับถือ เพราะเชื่อว่าจะช่วยให้โชคให้ลาภ คุ้มครองจากอันตรายต่างๆ ชาวบ้านบางคนอ้างว่า เคยเห็นและเชื่อว่ามีสิ่งลี้ลับ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ ทะเลสองห้องฆ่าชีวิต ทะเลสองห้องเคยเป็นข่าวดังเมื่อช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กรณีครูสอนดำน้ำชาวอังกฤษเสียชีวิต โดยพบศพในสภาพนอนกอดถังออกซิเจน ไม่มีการพบบาดแผลใดๆ หลังจากเกิดกรณีนี้ ทำให้ทะเลสองห้องนั้น ไร้ผู้คน เนื่องจากต่างหวาดกลัวกับความปลอดภัยที่เกิดขึ้น และล่าสุดกับครูสอนดำน้ำชาวไทย ที่เสียชีวิตหลังลงไปดำน้ำในทะเลสองห้อง โดยการตรวจสอบดูพบว่า อุปกรณ์ทุกอย่างอยู่ในสภาพปกติ ออกซิเจนเต็มถัง คาดว่าอาจจะเกิดความผิดพลาดขณะดำน้ำอยู่ ความอันตรายของการดำน้ำลึกและดำน้ำในถ้ำ จากกรณีล่าสุด แพทย์ได้ให้ความเห็นว่าน่าจะเกิดจากสภาพร่างกายที่อ่อนเพลีย ทำให้หัวใจทำงานหนัก จนหมดสติระหว่างดำน้ำ หากพูดถึงการดำน้ำลึก โดยเฉพาะการดำน้ำในถ้ำ ขึ้นชื่อว่าเป็นสิ่งที่อันตรายมากๆอยู่แล้ว เราเห็นความอันตรายได้ชัดเจน ในกรณีหมูป่าติดถ้ำ ที่เป็นข่าวดังในอดีต การดำน้ำในถ้ำนั้นต้องมีความเชี่ยวชาญ เพราะสภาพแวดล้อมมองเห็นได้ยาก มีหินแหลมคมที่เป็นอันตราย กระแสน้ำหรือจำนวนน้ำที่คาดเดาไม่ได้ อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ทุกเมื่อ ผู้ดำน้ำต้องมีความเชี่ยวชาญ ศึกษาแผนที่ของถ้ำมาอย่างดี มีร่างกายและอุปกรณ์ที่พร้อม มีทีมงานที่ค่อนข้างช่วยเหลือได้ทุกเมื่อ นอกจากกรณีการดำน้ำลึก มีสิ่งอันตรายที่เรียกว่า ภาวะน้ำหนีบ หรือโรคน้ำหนีบ เกิดจากเนื้อเยื่อต่างๆในร่างกาย ได้รับก๊าซไนโตรเจน ภายใต้ความกดดัน จะเกิดภาวะอิ่มตัว มีการลดการกดดัน เนื้อเยื่อจะคายก๊าซไนโตรเจน เกิดฟองอากาศเข้าสู่ระบบต่างๆของร่างกาย รวมทั้งระบบไหลเวียนของเส้นเลือด ทำให้เกิดการอุดตันในส่วนต่างๆ ทำให้หายใจไม่ออก หมดสติจนขั้นเสียชีวิตได้ แน่นอนว่า หลังจากเกิดเรื่องนี้ขึ้น ทะเลสองห้องก็ถูกนำกลับไปพูดถึงอีกครั้ง ทั้งในด้านตำนานความลี้ลับ และความปลอดภัยในการดำน้ำ แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับ คิดว่าใต้น้ำแห่งนี้มีสิ่งลี้ลับซ่อนอยู่ หรืออาจจะมีเพียงการคาดเดาของนักวิชาการ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ